มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้แตมจะชวนทุกคนมาแกงหมูใส่ลูกเขือกันค่ะ บางวันก็รู้สึกว่าเบื่ออาหาร ไม่รู้จะทำอะไรกินดีค่ะ
มีเพื่อนบ้านที่น่ารักเนี่ยก็เอาลูกเขือกับลูกบวบมาฝากค่ะ ก็เลยจัดการเมนูเย็นนี้เลยค่ะ เขือในวันก่อนก็ซื้อมาด้วยบ้างแล้ว พอนี้ถึงเขาเอามาให้แล้วมันก็จะเยอะกินไม่ทันค่ะ แต่ตู้เย็นนานๆเนี่ยไส้ด้านในมันก็จะดำ จะไม่น่ากินค่ะ มีวิธีการจัดเก็บลูกเขือในตู้เย็นที่ให้ดูน่ากินสดตลอดเวลาบ้างไหมคะเพื่อนๆ คอมเมนต์แนะนำบ้างนะคะเพื่อนๆ
วันนี้แกงทีเนี่ยแตมใช้เป็นกะทิกล่องเลยค่ะ
ใส่เครื่องกะทิลงไปแล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ คนละลายให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ อยากกินแบบแกงให้มันแตกมันสักหน้อยหนึ่ง แตมก็เลยใช้วิธีผัดเครื่องแกงกับกะทิก่อนเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงกับกะทิจนหอมดีแล้ว ตามไปด้วยหมูเลยค่ะ หมูอันนี้ที่ใช้ ใช้เป็นหมูเนื้อแดงล้วน เป็นส่วนสะโพกค่ะ ที่จริงจะแกงกะทิหมูแบบนี้นะ ใช้เป็นหมูติดมัน หมูสันคอจะอร่อยมากเลยค่ะ หมูสันคอก็จะมีความนุ่ม มันแทรก มันจะนุ่มมากเลยค่ะ ผัดหมูกับเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วเนี่ย แตมก็จะตามไปด้วยกะทิเลยค่ะเพื่อนๆ ต่างจังหวัดนะแบบสะดวกสบายก็จะใช้เป็นกะทิกล่องเลยค่ะเพื่อนๆ กะทิกล่องเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นเป็นหัวกะทิมากๆ แตมก็จะใช้น้ำเป็นส่วนผสมเพิ่มลงไปเลยค่ะ ใช้น้ำไปใส่ในกล่องกะทิเก่าของเรานี่แหละ แล้วเขย่าเขย่าค่ะ แล้วก็มาเทใส่เพิ่มลงไปเลยค่ะ เคี่ยวหมูกับน้ำแกงนี่ทิ้งไว้สักแป๊บนึงเลยค่ะเพื่อนๆ
หมูสุกเริ่มเปื่อยดีแล้วก็ตามไปด้วยลูกเขือเลยค่ะ ลูกเขือในเวลาผ่าเสร็จแช่น้ำเกลือสักแป๊บหนึ่ง เวลาเอามาแกงมันจะได้ไม่ดำค่ะ มันจะได้ดูสีน่ากินมากๆค่ะ เพิ่มสีสันไปด้วยพริกชี้ฟ้าอีกสักหน้อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตามไปด้วยใบโหระพาแบบหอมๆเลยค่ะ แกงที่ใส่ใบโหระพา มันจะหอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ